ใครจะไปคิดนะครับว่าทุ่งนาที่เคยแห้งแล้งเวิ้งว้างนะครับ ที่เราเคยรู้จักกันในอดีต ปัจจุบันนะฮะจะกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สวยงามนะครับ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจยอดฮิตนะครับ ของคนในยุคปัจจุบัน และกลายเป็นสถานที่เปลี่ยนไปด้วยสีสันนะครับ และเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในภาคอีสานที่จะทำให้วันหยุดในภาคอีสานของทุกคนเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ทุ่งนาแดนนี้มีความหมายใครจำเพลงนี้ได้บ้าง ณ ที่นี่ทะเลสาบทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่พี่เอกนะครับหลุดออกมาจากแดนสนธยานะครับ จากวัดบุรพารามร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัดบุรพารามที่มีประมาณประมาณสักสามสิบวัดนะได้ <laughs> หลงไปหนึ่งวัดนะฮะตอนนี้นะฮะพี่เอกก็มุ่งหน้านะครับ มาที่ทะเลสาบทุ่งกุลาร้องไห้แล้วนะครับ ก็จริงๆก่อนอันนี้ก็ร้องไห้นะเพราะหลงทางนะฮะ <laughs> คือมาที่นี่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมานั่งชิลอย่างเดียวนะคะเพราะว่าฉันจะมากินข้าวแล้วก็หิวข้าวแบบสุดพลังนะหิวข้าวมากเพราะระหว่างทางที่เดินทางมาเนี่ยเซเว่นไม่มีนะฮะปั๊มไม่มีนะครับ ป่าล้วนๆนะฮะทุ่งนาเน้นๆน้องควายน้องวัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปตาม จี พี เอส หรือเปล่านะฮะหลงกันช่ำ <laughs> และที่สำคัญนะฮะพอมาถึงโอ้โหบอกเลยนะครับ ทุกคนก็ตะโกนว่าอีราชัยมาเซ เพราะว่ามันว่างมากมันโล่งมากนะครับ ไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะฮะทุกคนก็ welcome ต้อนรับเรานะครับโบกไม้โบกมืออยากให้เข้าไปที่ซุ้มของเขานะฮะและซึ่งแน่นอนว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องวัดดวงกับเราด้วย เราเนี่ยก็ต้องวัดดวงกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อย ตามพี่มา พี่ก็หลับหูหลับตาเลี้ยวเข้าสักร้านหนึ่งฮะไปนั่งชิลกันนะครับ ตะกี้พี่บอกปกติวันธรรมดาเนี่ยก็จะอย่างนี้แหละเงียบๆตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งกุลา มันคืออันเดียวกันกับทุ่งกุลาร้องไห้ปะ
ไม่แน่ใจแต่เขาเขียนว่าทะเลสาบทุ่งกุลา
ทะเลสาบทุ่งกุลา หิวเดี๋ยวก่อนมาก่อนมา อันนี้เป็นร้านที่โชคดีของเรานะครับ ชื่อร้านใบบัวด้วย มีเป็นตามสั่งใช่ไหม
ตามเมนู
เราเรานั่งไหนอะ
นั่งในแพก็ได้
ออกแพข้างในนู้นเลยเหรอ ถ้านั่งตรงนี้ได้ไหม แป้ง อ๋อนั่งในแพเลยใช่ไหมครับแล้วเดินยังไงอะ อ๋อลงในแพเลยไป ลงแพเลยไม่มีร่มมาด้วยร้อน <laughs> เอา เอาร่ม <laughs> เรื่องเยอะ ร้อน เขามีของกินทุกอย่างก็ take time ครึ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงหนึ่งอ่ะมาดูบรรยากาศแป้งเห็นไหมอันนี้คือทะเลสาบสีฟ้า ปกติมันจะสีสวัสดีครับ ปกติมันจะสีฟ้าใช่ไหมครับ ทะเลสาบมันจะออกสีฟ้าฟ้าที่นี่ แล้วก็จะมีแบบเนี่ย แพนั่งกินวันนี้ใช้ชีวิตแบบติดแกรมมาก เพราะว่าทุกคนอยากต้อนรับเรามาก <laughs> ไม่มีใครมาเลย เป็นวันธรรมดานี่พี่เขาก็บริการเป็นพิเศษเลยนะครับ
แต่พี่ไม่ชอบเข้ากล้องนะ
อ่า
อ่าโอเค
ก็ ชื่อเราเราแรนดอมมาที่ร้านพี่ใบบัวนะครับ แล้วเรายัง เจอวัวอีกฝูงใหญ่ๆนะเมื่อกี้ก็ขับมาเจอวัวเยอะมาก ก็ไปนั่งกินแพ ใช่ไหม โอเคอยู่นะบรรยากาศนะพี่เขาบริการดีมากเลย เย็นอยู่นะฮะ มาได้โอ้น้ำก็เยอะนะน้ำนี่ลงเล่นได้ไหมครับ น้ำลงเล่นได้โดดเลยไหมแป้ง ไม่ได้เอามา เอามาแต่จะไม่เล่น แพอันไหนของพี่อะครับ นั่งกินข้าวสบายๆอ๋อแล้วพี่ต้องต้องเดินมาเสิร์ฟทีเดียวเลยใช่ไหมครับ นานไหมเวลาเสร็จอะผมรีบ อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้ไม่ได้เหรอครับ มีมีหลังเดียวเหรอครับ มีหลังเดียวเหรอ ในความเข้าใจของพี่เอกในสมัยเด็กๆนะไม่เคยจินตนาการเลยนะว่าไอ้ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยจะกลายเป็นทะเลสาบที่ใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งความรู้ใหม่ที่แบบพี่เอกศึกษาเลยนะคือว่าไอ้ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่จังหวัดเดียวนะ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะกินพื้นที่เป็นล้านล้านไร่เลยนะครับซึ่งจากข้อมูลอะทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยครอบคลุมจังหวัดมากมายเลยเดี๋ยวพี่เอกจะบอกให้ฟังเนี่ยมันมีดังนี้ก็จะมีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับครอบคลุมอำเภอเกษตรวิสัยนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็อำเภอโพนทรายนะครับต่อมานะฮะก็ครอบคลุมจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ครอบคลุมที่อำเภอราศีสไลนะฮะ <laughs> แล้วก็มีที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะติดชายแดนบ้านเรานะฮะก็จะครอบคลุมที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับแล้วก็อำเภอท่าตูมนะฮะและยังไปไปพาดเกี่ยวนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับยังมีติ่งนะที่จังหวัดยโสธรนะฮะที่อำเภอมหาชนะชัยแล้วก็อำเภอค้อวังด้วยนะครับแล้วก็จบที่บางชุมน้อยนะครับเห็นไหมครับว่าครอบคลุมกว่าเป็นล้านล้านไร่พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทีเดียวถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ทุ่งกุลา จะร้องไห้แล้ว <laughs> ทั้งหิวข้าวแล้วก็หลงทางมาจากวัดบุพารามนะตอนนี้ถึงทุ่งกุลาแล้วเรามาเที่ยวแบบติดแกรมอีกเหมือนเดิมนะเพราะเรามาเที่ยววันธรรมดานะก็ตอนแรกเราเข้ามาตะกี้ได้แผนเห็นรูปแล้วใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันเงียบเหงาจังวะหรือว่าโควิดเขายังไม่เปิดเลย <laughs> ไม่ใช่ ปรากฏว่าคือคนมา เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะก็จะมีคนน้อยแต่ว่าร้านค้ายังคงเปิดบริการอยู่เลิศนะแล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยพี่เขาจะพามาเลือก แพของคนไหนน้องโมโม่น้องแก้มบุ๋มอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบมีแพให้เลือกมากมายแล้วดู เนี่ยมันมีบ่อน้ำเป็นแพส่วนตัว แพอย่างเงี้ยเขาถ้าเกิดเป็นกินมากินข้าวที่ร้านเขาเองตะกี้ก็บอกคือไม่เสียตังค์ ถ้าเกิดไม่ได้เลือกแพเขาก็เสียตังค์ ร้อยหนึ่งตะกี้พี่จ่ายไปร้อยหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เล่นน้ำนะแต่ว่าพามาดูบรรยากาศแต่ว่าน้ำใหญ่น้ำน้ำสวยนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำเยอะเออโดดน้ำได้นะถ้าใครสายเล่นน้ำเนี่ยก็จะมีแพมากมายมาอุดหนุนกันได้สนุกดีนะเดี๋ยวแผนภาพบรรยากาศดีๆสวยตะกี้เห็นนะมีเจ็ตสกีด้วยนะครับใช่ปะแป้งระวังนะลูก อ่ะฮะ มีอะไรนะ เออบานาน่าโบ๊ทนะดีถือว่าดีนะถ้ามาอีสานไม่รู้ไปไหนร้อนๆก็มาโดดน้ำที่นี่ ได้เลยแล้วก็ดูนะ มีทางเดิน ทางเดินลงน้ำ เป็นที่นั่งเขาแบบแต่ decoration ก็แบบ ไม่ได้ปลอดภัยมากนะต้องระวังตัวเองนะคะ <laughs> มีสไลเดอร์แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะอะไรเงี้ย มีสไลเดอร์ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ถ้ามานั่งชิลสบายๆก็มานั่งชิลเป็นภาษาเพื่อนฝูงได้ขับรถมาจากกรุงเทพมาเนี่ย ไม่เหมาะขับรถมาเที่ยวแล้วมาแวะเหมาะ <laughs> ถูกไหม ไปเรามานั่งชิลๆกิน เราตั้งกล้องได้ไหม เออ ไป มุมต่อ อันนี้เป็นที่พักระหว่างทางที่ไฮโซมากนะคือมากินท่ามกลางสระว่ายน้ำ อันยิ่งใหญ่ไพศาลเป็นทะเลสาบเลยแบบเหมือนคาวากุชิโกะเลยอยู่รอบ เป็นด้วยทะเลสาบกินข้าวไข่เจียวกะเพราที่อร่อยที่สุด ในย่านนี้แล้วนะเพราะโคตรหิวเลย <laughs> นะ เดี๋ยวก็จะไปต่อกันที่เอ่อปราสาทอะไรสักอย่างศรีขอรภูมิ อยู่ที่เอ่อน่าจะศรีสะเกษนะใช่ไหมศรีสะเกษป่ะเออสุรินทร์ใช่ อ่าก็เดี๋ยวเราไปต่อกันตรงนู้นแล้วคงจะไปพักคืนนี้กันที่นั่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่ามีถนนคนเดินหรืออะไรไปเดินกันเนาะเดี๋ยวเรารีบไปแล้วเพราะว่าสามโมงครึ่งแล้วตะกี้ไปเดินไปขับรถเล่นมาที่ร้อยเอ็ดรอบหนึ่งแล้วไปดูน้องมัวน้องวัวมาหลายฝูงแล้วนะเออ จะบอกว่า ร้อยเอ็ดน้องวัวเยอะเนาะ เจอเยอะมากเนาะเจอแบบเจอฉ่ำนะเป็นแหล่งเลี้ยงวัวชั้นดีเลยนะว่าไปแล้ว งั้นปะ บ๊ายบาย จริงๆนะในวันธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็ เวลาเราหลงหลงทางเนาะ คือบางทีแบบถ้าเราเครียดนะเราอาจจะแบบหยุดเดินทางเราก็ได้นะเมื่อกี้เนี้ยเพราะว่าถามว่าเมื่อกี้เครียดไหมเครียดนะแต่เราสังเกตปะพี่ไม่ได้แบบ ฉันทำไมแบบผิดพลาดโน่นนี่นั่นเนี้ยแค่เรารู้จักการแบบวางอารมณ์อะลงอะแล้วเราก็แค่แก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็มาต่อเห็นปะเราก็ได้มาเจอสถานที่สวยๆดีๆพอดีที่เราหลงทางไปวัดบุพารามเมื่อกี้เนี้ยก็แค่ไปผิดที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะขอให้เราไปแวะผ่านหาพลังงานเทวดาอยากเจอกันอะไรก็ว่าไป เสร็จปุ๊บก็ เราก็เช็ค จี พี เอส อ่ะโอเคนะมันมีตรงนี้ไว้ มากินข้าวเนี้ยก็เลยแวะมาทุ่งกุลาก็เลยมานั่งกินข้าว เอาจริงนะบรรยากาศดีชิล ก็เหมือนว่าโอเคอย่างน้อยก็ยังมีพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้มานั่งชิลๆแล้วก็ปล่อยวางสบายๆได้อย่าไปคิดเยอะ เวลาผิดพลาดอ่ะ น้องทีมงานบางคนของเราเนี่ยเวลาผิดพลาดก็จะเครียดรับหน้าเป็นตูดเลยก็มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ ระดับวุฒิภาวะทางอารมณ์แต่ละคนมันก็ต่างกันแต่สุดท้ายเขาก็แต่ละคนเนาะมันก็ต้องเรียนรู้ ในระดับอารมณ์ของตัวเอง แล้วมีเรื่องสอนง่ายๆนะ สำหรับใครที่แบบเวลาเจอเรื่องนิดหน่อยอะอะไรแก้วตก แล้วรู้สึกเครียดโวยวายวีดนู่นนี่นั่นโทษฟ้าโทษฝนโทษอะไรไปเรื่อยแต่จริงๆแล้วอะแก้วตก เวลารู้สึกแพ้แก้วตกแตกไงพี่ทำไงปะโอ้ย ดีจังเลยอะ ดีนะไม่โดนเท้าโดนมือเดี๋ยวพี่เก็บแป๊บนึงก่อนนะโอ้ยเสียงดังจังเลยนิดหน่อยป่ะแล้วก็เก็บใช้อารมณ์บวกในการทำงานเสมออย่าไปคิดเรื่องลบๆเวลาทำงานเพราะว่าเรื่องลบๆจะดึงดูดเรื่องลบๆเสมอเช่นกันเรื่องบวกก็จะดึงดูดเรื่อง ดึงดูดเรื่องบวกเสมอเช่นกันนะอย่าไปให้ค่าให้อารมณ์ไปอยู่กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นอ่ะอย่างที่บอก บางทีแค่แก้วตกก็แค่เก็บไง สะดุดล้มแค่นั้นน่ะก็แค่ก็คือแค่สะดุดล้มแล้วก็จบแล้วก็ลุกขึ้นอย่าไปเอาอารมณ์ให้มันขุ่นมัวกับสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆแต่กินในเรื่องใหญ่นะแต่บ้าบางคนอาจจะทะเลาะกันเลยก็ได้ซ้ำ ถูกปะไปผิดเสียเวลาเป็นชั่วโมงเงี้ยพี่บอกหรอโอเค ได้ไปต่อจบ นั่งกินข้าวชิวๆร้อนอารมณ์หงุดหงิดก็หาอะไรกินแต่กินนี้ก็หิวด้วยยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าก็หิวอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องราวดีๆในแต่ละวันแต่กี้นี้ก็ เริ่มมีเพื่อนบ้านละเริ่มมีเสียงดังก็ถือว่าอ่ะโอเคสนุกสนานดีพูดไปเรื่อยตามสไตล์พี่เอกหิวเนี่ยฉันก็เลยพูดไปเรื่อย <laughs> รอข้าวก่อนมาถึงปุ๊บเนี่ยพี่สั่งอะไรรู้ไหม กะเพรา อืมไข่ดาว ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ แต่เมื่อคืนหลับดี หลับลึก ตื่นเกือบเก้าโมงมั้ง ใช่ไหมอืม ข้าวยังไม่มานะ กินรองท้องไปก่อนแป้ง ยูโรคัสตาร์ดเค้ก เอามา อืม
Paul Beats Thai Producer.